สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับอดีตนางงามพิธีกรและดาราสาวแสนสวยจ๋าญาสุมินซึ่งวันนี้เราคุยกันแล้วและทิ้งท้ายไปเมื่อครู่ว่าเธอจะกลับมาทวงตำแหน่งราชินีพิธีกรสาวผู้มากความสามารถ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
แต่เดียนก่อนจะไปถึงเรื่องความสามารถเดียนขอพูดเรื่องความสวยก่อนนะคะ
ได้ค่ะอาจารย์
ได้ข่าวว่าอดีตนะคะเธอเป็นโรคติดยาเสพติดเสพติดศัลยกรรมซะจนเกิดอะไรขึ้นคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อ๋อถามว่าเสพติดหรือเปล่าคำว่าเสพติดเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับหยุดไม่ได้นะอาจารย์เนาะจริงๆก็ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราเป็นคนมาจากต่างจังหวัดแล้วก็พื้นเพโดยความเป็นเด็กเนี่ย
เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะ
โอ้แม่เจ้ากรามคงจะใหญ่มากจมูกคงจะแบนนะคะและดำเป็นเหนียงเลยละสิ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นอาจารย์ก็มีพื้นสวยมาอยู่
แสดงว่าเธอไปทำหมดเลยแล้วค่อยเดินประกวดเหรอน่าเกลียด
ไม่ถึงขนาดนั้นตอนก่อนที่จะประกวดเนี่ยทำอยู่3อย่างทำจมูกทำฟันแล้วก็มีเติ
เติมอะไรกัน
มหน้าให้มันดูอิ่มนิดนึง
โอ้โหเยอะนะคะเดียนว่าไปตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่มากเท่านี้เลยนะคะ
<laughs> แรงอาจารย์แรงอ่ะ
ตายตายอ่ะ ทำมากจ้ะนี่สมัยก่อนนะเขาจะบอกว่าคนทำศัลยกรรมอ่ะเป็นเรื่องน่าอับน่าอายมาก
น่าอายเป็นเรื่องใหญ่โตใช่
โอ้ก็ต้องแอ บ เดี๋ยวนี้ทำเสร็จนะใครไม่ทำไม่ทำละโง่จังไปเติมตรงนี้หน่อยนึงเขาสวยกันทั้งเมืองมีหน้าเน่าอยู่เขาว่ากันอย่างนี้เลยโอ้โลกมันหมุนกลับนะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือการทำศัลยกรรมเนี่ยถือเป็นเรื่องแง่ลบเนาะถือเป็นด้านลบไปเลยถือว่าเออทำไมเธอไม่สวยไม่พอเลยไงต้องไปทำแต่ว่าคือจริงๆแล้วในต้องบอกว่าเราเองเนี่ยคือการทำอะไรนิดนึงเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นมันก็ดีทั้งสุขภาพจิตเราแล้วก็ดีทั้งคนดูเขาเห็นเราเขามีความสุขเขาสวย
อันนี้เข้าใจ แต่เขาคงเห็นเธอทำเยอะมากเขาเลยตั้งฉายาว่าเจ้าแม่ศัลยกรรมซึ่งเธอไม่รับคำนี้แล้วเธอเกลียดมากใครมาเรียกฉันเจ้าแม่ศัลยกรรม
โอ้โหอาจารย์ตอนนั้นมันดูแรงนะแต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ใครมาพูดแบบนี้รู้สึกชอบนะเพราะว่าอ๋อก็อินเทรนด์ไงไม่ทำสิแปลก
นั่นน่ะสิตกลงนะคะเธอทำอะไรบ้างจมูกนี่ใส่ใหม่ใช่ไหมคะ
เนาะ จมูกนี้เป็นจมูกธรรมชาติค่ะนี่เอาออกแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
ฟันนี่คือดัดฟัน
อุ้ยธรรมชาติเธอแหลมสวยน่ารักอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะนี่คือจมูกธรรมชาติค่ะอาจารย์
ตายตายแล้วด้านข้างล่ะคะกามอะ
กรามเหรอคะกรามก็ปกติอันเดิมไม่ได้ไปตัดไม่ได้อะไรคางนี่เป็นส่วนที่ฉีดเข้าไปแล้วก็มีการผ่าตัดออกแล้วถ้าจะเห็นจะยังเห็นแผลเป็นอยู่
คางล่ะ โอ้มีรอยอยู่
มีรอยนี่ ก็คือผ่าคว้านออกแล้วก็จริงๆแล้วมันทะลุออกมาถึงด้านนอกก็จะมี
ว่ายอะไรทะลุ
ก็คือ คุณหมอเปิดจนหนังมันบางแล้วคุณหมอก็บอกว่างั้นขอตัด ตัดผิวหนังทิ้งไปเลยแล้วก็เย็บ
ตัดหนังหลุดไปเลย แล้วดึงตรงคอขึ้นไป
ไม่ได้ดึงอาจารย์ก็คือเย็บแค่นั้นเอง <laughs> ฟังดูเหมือนหมอจะเก่งขนาดนั้นเลยไม่ค่ะอาจารย์ก็เย็บปกติก็คือทำง่ายๆ
เอาตรงก้นมาปะ อ๋อก็เลยทำให้หน้ามันเลยดูตึงไปเลยสินะดึงลงมาอีก
โอ้ยตึงเหรออาจารย์นี่ก็นี่ไม่ตึงนะเนี่ย
แล้วข้างนี้ทำไมยังดูยุ่ยๆเหมือนคางทูมอ่ะ
ตรงนี้เป็นจุดตรงนี้เป็นจุดที่เป็นจุดที่เอาออกยังไม่ได้ค่ะอาจารย์ก็
เหรอ
รอเทคนิคทางการแพทย์ที่ยังทันสมัยอยู่จริงๆมันเป็นจุดที่เขาบอกว่ามันมีเส้นประสาทมาเลี้ยงเยอะมากก็คือถ้าเกิดมีการไป โดนเส้นประสาทแล้วอาจจะทำให้มันอาจจะปากจะเสียรูปไป
ตกลงไอ้ ที่ยังเป็นก้อนๆแล้วเอาไม่ออกนั่นมันคืออะไร
ใช่ คุณ
ปูนซีเมนต์เหรอคะ
โอ้โหอาจารย์ขาปูนซีเมนต์มันก็เยอะไปนิดนึง
เดียนไม่ทราบนะคะว่าเขาทำศัลยกรรมกันเดียนก็ถามว่าปูนซีเมนต์เหรอ้คะ
โอ ยอาจารย์นะสวยธรรมชาติอาจารย์ก็เลยไม่รู้เรื่องพวกนี้
ถ้าถามของเดียนนะคะเดียนก็ต้องอ๋อน้ำมันหมูค่ะหรือหนังไก่ฉีดเข้าไปเพราะเดียนรู้แต่เรื่องแค่นี้นี่คะสรุปแล้วมันคืออะไร
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีคนที่เป็นพยาบาลคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นพยาบาลแล้วเขาบอกว่าเขาอ้างตัวเป็นหมอที่จะสามารถทำให้หน้าของคนอิ่มได้
อ๋อเดี๋ยวหยดสรุปแล้วไม่ได้ไปทำที่โรงพยาบาลดีๆทำกับอีหมอและยำหิ้วกระเป๋าเหรอตายตายเวรกรรม
ไม่ <laughs> อาจารย์ เขาไม่ถึงขนาดนั้นนี่เราก็ไปนะเขาต้องมีคนลงมารับเลยนะแล้วบ้านเขานี่เป็นคอนโดเพนท์เฮาส์โอ้โหแล้วมีอาหารการกินให้กิน
อ๋อเห็นแก่กินเห็นแก่บ้านหรูแต่หนังหน้าเน่าไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ
เปล่า แล้วก็ ตอนนั้นยุคนั้นนะอาจารย์เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วใครๆก็ต้องไปทำกับผู้หญิงคนนี้ทั้งนั้นเลย
อ๋อเรียกว่าเธอมือหนึ่ง
คนในวงการเนี่ยทั้งนั้นเลยอาจารย์จะต้องไปทำกับผู้หญิงคนนี้
อย่าค่ะไม่ใช่ฉันค่ะไม่ต้องมาทั้งนั้นเดียนไม่มีค่ะเดียนเบเบค่ะเบบี้ค่ะ
ก็อาจารย์ เพิ่งทันรุ่นปุ๊กลุกเอง
เออใช่ฉันเกิดทันนางงามรุ่นหลัง
อ๋อใช่แต่ว่ารุ่นนั้นมันเป็นรุ่นที่
ตกลงจากเขาฉีดหนูกี่ที
ปรากฏว่าตอนที่เราไปเอาออกเนี่ยก็ให้คุณหมอส่งแลบ
ไม่ค่ะเอาตอนที่ไปทำค่ะหนูเริ่มครั้งแรกเลยอะ
ตอนที่ทำเนี่ย 2 ครั้ง
ครั้งแรกฉีดตรงไหน
ครั้งแรกก็คือเราก็มีฉีดคางนะคะแล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีแก้มนิดน
ให้คางแหลมสวย โอึเค
ง มีช่วงขมับนิดนึง
อ๋อให้มันดูเต็มตึง่
ใช ค่ะแล้วก็ครั้งที่ 2นี่ก็คือแค่ไปเติม
อ่ะแล้วครั้งที่สอง แล้วยังไม่พอใจอยากจะให้เต็มอีก
พอแล้วครั้งที่2ก็พอแล้ว
ไม่ใช่ครั้งที่สองเธออยากจะไปอีกเพราะอะไรเพราะครั้งแรกมันไม่เต็ม
ไม่ก็คือเขาบอกว่าเอ๊ะมันยังไม่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอเติมช่วงแก้มนิดนึงตรงนี้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียว
เออ แล้วเธอก็ไป
แล้วก็ไปแล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยเวลาที่ผ่านไปแล้วก็ตอนที่หลังจากที่ประกวดแล้วก็มีการเปลี่ยนจมูกก็พี่ๆช่างแต่งหน้าบอกจ๋าไปเอาขึ้นอีกนิดนึงนะมันยังไม่ค่อยโด่งนี่เราก็จะมีกองเชียร์ว่ามีพี่ๆเอ้ยเหรอแล้วเราก็ว่ามันยังไม่ค่อยดีนะก็ไปเปลี่ยน
อ่า
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็หลายครั้งอยู่ก็หลายครั้งอยู่สำหรับจมูกใช่
ได้เรื่องเลย เหรอคะขอโทษนะคะแล้วก็ทราบว่าหนูเคยเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
หน้าแหกย่นหมดเลยได้ข่าวว่าหน้าข้างนี่นะคะถลกออกมาแกว่งลงแรงลงแรงแล้วหมอก็ตลบกลับเข้าไปเย็บเละขนาดนั้นเลยเหรอคะจ๋า
เละขนาดนั้นเลยค่ะก็ประมาณตรงนี้ค่ะในช่วงตรงนี้ก็คือหน้าตรงตั้งแต่หางคิ้วขึ้นไปนะคะจนถึงเปิดคือหนังตรงนี้มันเปิดถลกขึ้นไปเลยแล้วก็เข้าไปเห็นกะโหลกอะค่ะ
โอ้ยตายเกิดอะไรขึ้น หนูไปโดนส่วนไหนคะของถนนหรืออะไรคะได้ข่าวว่าหนูขี่ม้า
คือ ขี่จักรยานอาจารย์
อ๋อขี่จักรยานเหรอคะ
จักรยาน
อ๋อ
จักรยานอาจารย์จักรยานอาจารย์นึกถึงความลาดชันของเขานะภูเขาที่มันชันมากๆแล้วก็ปั่นจักรยานแบบฟรีลงไปอะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ เคยขี่จักรยานมาก่อนไหมคะหรือว่าวันนั้นวันแรกในชีวิต
<laughs> เคยขี่จักรยานธรรมดาแต่ไม่เคยขี่จักรยานภูเขาที่มันมีการ change เกียร์อาจารย์
อ๋อ
หนูก็ขี่แต่จักรยานปกติเราก็ปั่นปกติเราก็เห็นเฮ้ยเพื่อนทำไมมันฟรีฟรีลงไปเลยเราก็แบบเฮ้ยเอามั่งเว้ยก็ฟรีลงไปอาจารย์แต่เพื่อนมัน change เกียร์ไงแต่เราไม่ได้ change อ่ะ
อืม
เราก็เต็มลงไปเลยเต็มพอถึงเวลาคือกลัวมากอาจารย์กลัวมากก็เลยกำเบรกพอกำเบรกเท่านั้นแหละก็ตีลังกาแล้วก็หน้าก็ไถไปกับถนนตัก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 
โอ้โหอย่างนี้เรียกว่าใสค่ะ หน้าใสมากใสไปกับถนนค่ะของแท้เลยนะคะ
อันเนี้ยแท้เลยอาจารย์
อันนี้เรามีภาพนะคะเราอยากจะดูภาพตอนทำศัลยกรรมแล้วกับตอนไม่ทำนะคะว่าจ๋าเปลี่ยนไปเยอะไหม
อ่า
อ่ะซ้ายมือนี่ตรงผมสยายกับเสื้อขาว
ตอนนั้นคือ Miss Thailand World ตอนนั้นไปประกวด Miss World ค่ะที่ประเทศ South Africa
โอ้หน้าเธอก็ดู ละอ่อนนะแล้วตรงกลางล่ะคะเข้าวงการ
แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเข้าวงการเป็นช่วงพิธีกรก็จะเห็นช่วงที่มันหน้ามันเบี้ยวใช่ไหมคะ
แล้วตอนนี้ไปฉีด เบี้ยว มันเริ่มตุยตุยบวมบวม
มันจะบวมๆนิดนึง แล้วก็ปัจจุบันก็คือภาพทางขวามือสุด
เฮ้ยสวยกว่าเก่าเยอะเลย อันนี้เดียนก็ว่าก็น่าจะเอาหน้าไปใสกับถนนอีกเที่ยวหนึ่งนะคะกลับมาจะได้สวยกว่าเดิมนะคะ
อาจารย์ค่ะเย็บ100 กว่าเข็ม
แม่จ๋าเราจับผมให้มันดูดีๆนะคะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสดูหน้าของจ๋าตอนที่แบบทำผม มานะคะแล้วก็ยิ้มบ้างเห็นฟันบ้างไม่เห็นบ้างเพราะเธอก็ไปดัดฟันมานะคะ
ใช่ดัดฟันด้วยค่ะ
ค่ะเอียงซ้ายเอียงขวาเอาช้าๆสิหนูหนูอย่าด็อกแดกมากทำให้สวยๆนะคะ
อืม
อ้ายทำตาโตหน่อยสิคะตาโตอ้ายมันสาวเกาหลีเลยค่ะน่ารักค่ะหนู
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์โอ้โห
ค่ะดูดีมากเลยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
ขอบคุณค่ะ
เคยประกวดนางงามมาแล้ว20กว่าปีเดียนพยายามไม่คำนวณอายุ
<laughs>
32ได้ไหมคะหนู
โอ้ยอาจารย์ค่ะ อาจารย์เก่งอ่ะ
40เท่าไหร่ยะ
<laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดกันเลยดีกว่าตอนนี้41เต็มแล้วค่ะ
โอ้ตายคุณพระคุณเจ้าคะคุณผู้ชมที่ชมรายการทั้งประเทศนะคะปรบมือให้กับความสวยจ๋ายาสุมินหน่อย
41 แล้วค่ะ
แม่เจ้าอุ้ยตายดูสิเสียงสนั่นเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
40 กว่าหนูทำตัวเองได้สวยขนาดนี้เลยอาจารย์ถือว่าโอเคนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะชื่นชมกับความสวยความงามของน้องจ๋าเรียบร้อยแล้วเรามีเรื่องตกใจค่ะสวยอย่างเดียวไม่เป็นไรนะคะชีสวยค่ะทำธุรกิจเงินหดเงินหาย8ล้าน10ล้านเดี๋ยวเคลียร์กันต่อในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ขอขอบคุณดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพูรับประกัน7วันเห็นผลโทร1577และกิฟฟารินธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริงเดี๋ยวคุยต่อนะครับ
สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง